สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตกล่าวไว้ว่า ถ้าเจ้ามั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเจ้าจงหมั่นสะสมบุญ ทั้งทานศีลภาวนาไว้อย่างสม่ำเสมอ เทวดาฟ้าดินจะเอ็นดูช่วยเหลือเจ้าเอง